การลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ก็หนึ่งมีความรู้สึกว่าเสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไหร่ให้คิดว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ แล้วก็สร้างความดีคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้ายึดไว้อย่างนี้เมื่อไหร่ตายแล้วเมื่อไหร่ไม่ลงนรก แต่ก็ยังไม่แน่นอนนักชาตินี้ไม่ลงชาติหน้าจะลงก็ได้ ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัสว่าไม่มีทางลงอบายภูมิเลย จะไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากว่าท่านจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตาม แดนทั้งสี่ประการนี้จะไม่ยอมลงเด็ดขาด แดนที่จะไปก็คือหนึ่งสีเลนะสุคติงยันติ ท่านจะมีแต่ความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสุข ไม่อย่างนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม สีเลนะโภคสัมปทา จะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิพยสมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนร่ำรวยมีทิพยสมบัติมีมีโภคสมบัติมาก คือเป็นคนรวย สีเลนะนิพุติงยันติ ในที่สุดท่านก็จะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์